สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของ Windows 11 เวอร์ชัน 24H2 24H2 คือเวอร์ชันสุดท้ายของปี 2024 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ Microsoft ที่เขา release มาเมื่อประมาณเดือน 9 เดือน 10 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ทาง Microsoft เองให้เปิดให้เราทำการอัปเกรดนะครับ หรือว่าทำการดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บ Microsoft ได้ เพื่อนๆก็สามารถใช้ทั้งหมด 3 ออปชันในการติดตั้งนะครับสำหรับตัว Windows 11 เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่า เวอร์ชันนะครับ Windows 11 24H2 มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของ Copilot เรื่องของ AI นะครับ ปัจจุบันเป็น ที่น่าสนใจสำหรับการใช้ตัว AI ในการช่วยในการทำงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Windows 11 ก็ support ในส่วนของ Wi-Fi 7 เรียบร้อยนะครับ ในส่วนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็เรื่องของ sudo สำหรับใครที่ใช้เป็น Admin Linux นะครับ ก็สามารถทำการ enable คำสั่ง sudo ได้จริงๆนะครับ มันก็จะปรับปรุงต่างๆ ที่ Microsoft เขามีการเขียนไว้ปรับปรุงเรื่อง Bluetooth นะครับ เรื่อง Power นะครับ เรื่อง Wi-Fi ต่างๆ เราสามารถเข้ามาอ่านดูกันได้ แต่ถามว่าวันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับ ในสำหรับตัว Windows 11 24H2 ในส่วนของเมนู Start นะครับ ก็ไปในส่วนของตัว Setting เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เวอร์ชัน Windows เวอร์ชันนี้เวอร์ชันอะไรกันแน่นะครับ เราก็ไปในส่วนของ About เราก็จะเห็นในส่วนของ ตัว Windows Version นะครับว่าเป็น Windows Version อะไรเวอร์ชันอะไรเป็น 24H2 นะครับ ก็ติดตั้งไปเมื่อไหร่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวหน้า Setting ของตัว Windows 11 นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Windows 11 มาก่อนนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแบบ หน้าตาเป็นแบบ Panel แบบสวยงามเมนูนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็จะเห็นปุ่ม นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้า Launch App ต่างๆนะครับ กดที่เมนู Start นะครับ ถ้ากดคลิกขวา มันก็จะเป็นเมนูต่างๆ ที่เป็น Install App นะครับ เรื่องของการปรับ Power Do Event System นะครับ Disk Management พวก Terminal ของ Admin นะครับ เข้าพวกค่า Setting ต่างๆ เราก็สามารถทำการเปิดดูได้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะพาไปดูในส่วนของ Setting ก่อนก็ไปที่ปุ่ม Setting แล้วจะเห็นเมนูด้านซ้ายนะครับ เป็นเมนูต่างๆ มากมายนะครับ ในส่วนของ System นะครับ เราก็สามารถคลิกไปที่เมนู Display นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราใช้กี่หน้าจอนะครับ เราสามารถปรับขนาด ความสว่างของหน้าจอเราได้นะครับ อันนี้จะเป็นเมนูต่างๆของสำหรับตัว Windows 11 นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ System อีกทีหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของการ นะครับ ในเรื่องของการปรับในเรื่องของ for developer นะครับสำหรับใครที่เป็นนักพัฒนาเราก็สามารถเข้ามาทำการเปิดต่างๆ ได้โหมดต่างๆ ได้นะครับ ในส่วนพวกนี้ ในเรื่องของบลูทูธนะครับ วิธีการ add device เราก็สามารถ add device ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์บลูทูธนะครับ อาจจะเป็นลำโพงต่างๆ ไมโครโฟนนะครับตัว controller ต่างๆ หรือว่าจะเชื่อมต่อพวก Xbox ก็ได้นะ Xbox Controller พวกนี้เราก็สามารถเข้ามาได้ แล้วก็ในเรื่องของ Network นะครับ เราก็สามารถมา Connect Wi-Fi ต่างๆนะครับ การปรับ เรื่องของการ VPN ต่างๆ แล้วก็ Personalize นะครับ ในส่วนนี้คือการปรับ Background การปรับโหมดเป็น Color สีอะไรธีมสีอะไร Lock Screen นะครับ อยากปรับให้เป็นแบบ Lock Screen มีการเปลี่ยนรูปภาพต่างๆ เราสามารถเข้ามาปรับได้ Screen Timeout เราก็สามารถทำการปรับได้ว่า Timeout จะให้ปรับเมื่อไหร่นะครับ ในเรื่องของพวกนี้จริงๆ มันก็มีตั้งแต่ในส่วนของ Windows 10 แล้ว แต่ Windows 11 มันก็จะอยู่ในรูปแบบของ UI อีกแบบหนึ่ง เรื่องของฟอนต์นะครับ การติดตั้งฟอนต์เราก็สามารถ browse หรือคลิกขวา Install ติดตั้งฟอนต์ต่างๆ อาทิเช่นไทยอังสนา ในส่วนของไทยสารบัญนะครับ เราก็สามารถติดตั้งตัวฟอนต์ต่างๆ ได้ แล้วเรื่องของ Account เราก็สามารถเพิ่ม Account ของ OneDrive นะครับ Add Outlook หรือ Add Hotmail ของเราเข้าไปได้เหมือนกัน ในเรื่องของ Time Language นะครับในเรื่องของการตั้งเวลาการตั้ง ในส่วนของ Region นะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศไหนเราสามารถตั้งได้กรณีถ้าใครอยากจะตั้งทั้งไทยอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเราก็สามารถ add พวกนี้เข้าไปได้นะครับ ในเรื่องของการ add คีย์บอร์ด ในเรื่องของ Windows Update นะครับ เราสามารถสำหรับใครที่ลง Windows 11 แท้นะครับ เราก็สามารถอัปเดตจากตัว Microsoft Windows ได้นะครับ ในเรื่องของการอัปเดต พวก patch ต่างๆ ของตัว Windows เองนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นของเมนู Setting ต่างๆ นะครับ ในเมนู Start นะครับ เราก็สามารถ คลิก Search ต่างๆ ดูได้นะครับ อาทิเช่นอาจจะ Search คำว่าอะไรเดี๋ยว OBS เห็นไหมครับ เราก็ Search มันก็จะทำการฟิลเตอร์ขึ้นมาให้ พวกนี้มันก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ อีกนะครับ ในเรื่องของ Explorer นะครับ เรื่องของ Explorer เราก็จะเห็นเป็นหน้าต่างเป็นแบบนี้ Explorer ของเรา เราสามารถทำการคลิกขวา Duplicate Tab มาได้เรื่อยๆ ด้วยนะครับสำหรับวิธีการใช้งานของตัว Windows 11 24H2 แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ทำการ new folder เวลาคลิกขวาที่หน้าจอ Desktop หรือว่า Explorer ต่างๆ เราก็สามารถ new folder ต่างๆ ได้ เมื่อทำการคลิกขวานะครับ มันก็จะเป็นปุ่มเมนู cut นะครับ คือ cut copy rename delete นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเมนู action ต่างๆ ถ้าใครอยากจะดู site property เราก็กด property เพิ่มมากขึ้น แล้วก็กดดูเรื่องของการแชร์ เรื่องของ general ต่างๆ มีไฟล์ต่างๆ พวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ Windows 11 สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Windows 11 มาก่อน สำหรับ Paint เองนะครับ สำหรับตัว Windows 11 24H2 มันก็จะเป็น Paint หน้าตาที่เราอาจจะดู modern นะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถทำการเลือกพู่กันนะครับ ในส่วนนี้ เลือกเป็นพู่กันแล้วก็วาดนะครับ อันนี้ก็วาดภูเขาแล้วก็มีทะเลเห็นไหมครับ วาดทะเล เราสามารถเทสีลงได้นะครับ พวกนี้เราก็ตามที่เราทำการ วาดเลย แล้วก็สามารถลบได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถทำได้หมดเลย พวกนี้จริงๆก็ สำหรับใครที่ชอบวาดภาพก็สามารถเข้ามาวาดใช้ตัว Paint หรือว่าขีดขีดเขียนเขียนได้นะครับสำหรับตัว Paint สำหรับของ Microsoft เองสำหรับเมนูต่างๆนะครับเมนู Setting ตรงนี้มันจริงๆก็เข้ามามันก็จะเป็น Explorer ก็คือเราสามารถ jump to มาได้มันจะเป็นพวก Quick Navigation นะครับด้านซ้ายไปที่ Explorer ได้เลย Jump to เข้าไปที่ดาวน์โหลด เราก็สามารถทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกแท็บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการ Copy ให้เราเองนะครับ ตอนนี้ผมกด Copy ไม่ได้ขออภัยนะครับ แบตน่าจะหมดนะครับ แบตเมาส์เห็นไหมครับ พวกนี้เราก็สามารถทำการ Copy ได้นะครับพอดีใช้ trackpad พอดีฐานเมาส์น่าจะหมดนะครับ เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการ walk through สำหรับตัว Windows 11 สำหรับตัว taskbar ต่างๆ เราก็สามารถเลือก setting ต่างๆ ได้นะครับ ว่าจะให้ on off อะไร widget ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่ม taskbar ขึ้นมาได้ Search box นะครับ Hide ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Search icon only เราก็สามารถปรับได้ พวกนี้เราสามารถทำการปรับได้หมดเลย พวกนี้เราสามารถตั้งค่าต่างๆ ของตัว Windows 11 ได้นะครับสำหรับใครที่ยังใช้ Windows 7 หรือว่า Windows 11 10 Windows 10 อยู่ก็อยากจะแนะนำว่าอยากให้ทุกท่านลองอัปเกรดมาเป็นในส่วนของ Windows 11 นะครับ หรือว่าซื้อ license ใหม่ที่เป็น Windows 11 24H2 ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเวอร์ชันนี้ผมใช้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็คิดว่าค่อนข้างเสถียรอยู่นะครับสำหรับเวอร์ชัน Windows 11 24H2 นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านลองใช้กันดูนะครับสำหรับเวอร์ชัน Windows เวอร์ชันนี้นะครับ Windows 11 24H2 ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ